แม่พูดผมมีสติเลยจริงทุกอย่างต้องจริงสิปฏิภาณต้องจริงสิเธอ ต้องจริงสิ มันคือประสบการณ์ชีวิตทั้งนั้นเนี่ย เราไม่ไปเรียนรู้เราถ้าเกิดเราไม่ไปเรียนรู้การเป็นลูกจ้างการเหนื่อยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าค่าของงานมันอยู่ตรงไหน แล้วก็เราโตขึ้นมาเราจะไม่รู้หรอกเราอาจจะเป็นเจ้านายเจ้าของร้าน ในห้างที่เอาแต่ใจตัวเองโดยไม่สนใจว่าลูกน้องเนี่ย มีวิธีการคิดยังไงสำหรับคนที่ยืนอยู่ในพื้นที่ที่เขา ต่ำกว่าเราเขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้เราก็อาจจะเป็นเจ้านายที่เอาใจตัวเองแล้วก็ลูกน้องหนีทั้งบริษัทก็มี เพราะเราไม่รู้ไง ใช่ไหมล่ะก็ต้องไปเรียนรู้ ประสบการณ์ใช่ใช่ต้องประสบการณ์เธอไม่เห็นเหรอว่าบางคนไปเรียนจบเมืองนอกเมืองนากลับมาก็ยังโง่อยู่อะ เพราะมันกลับมาเพราะความโง่อีโก้คือความโง่ กลับมาพร้อมกับความเหยียดคนอื่น ความเหยียดนี่คือความกลัวคือความขาดเขาความอีโก้เนี่ยคือปมด้อยผสมความโง่ เธอไม่เห็นเหรอว่าบางคนน่ะ นังเรียนมาท่วมหัวปริญญาท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด สู้เด็กจบป.4 ไม่มีเส้นแต่ว่าขยันหมั่นเพียรแล้วก็ มองโลกในมุมที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จะมีวิสัยทัศน์และก็มีทักษะ ในอัตราก้าวหน้าในการใช้ชีวิตอย่างสูง แล้วเธอรู้ไหมฉันทุกวันเนี่ยฉันดูนะฉันดูนักการเมืองนะฉันมองเลยว่า คนนี้คือไม่มีอัตราก้าวหน้าให้ประเทศเลย คนนี้ ถ้าได้ไปต้องมีแรงสั่นสะเทือน ทางการค้าที่ดีขึ้นแน่นอนคนนี้ได้ไปโลกต้องรู้จักประเทศไทยแล้วก็สนใจประเทศไทยขึ้นมาแน่นอนอย่างเงี้ย คือจริงๆมันดูรู้เลยนะคนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะๆมันจะมองรู้ว่า อันนี้คือสิ่งที่เป็นวาทกรรมหรือว่าเป็นการกระทำอะไรเงี้ยจะมองรู้เธอ ถ้าบัตรประชาชนอยู่ต่างจังหวัดต้องกลับไปเลือก ตามบัตรประชาชนหรือเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วแต่มึงเลย มึงสะดวกยังไงมึงก็ไปอย่างนั้น ถ้ามึงสะดวกที่จะเลือกล่วงหน้าวันที่8 กุมภาพันธ์มึงไม่ว่างมึงก็เลือกล่วงหน้า ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เธอ แม่กระทืบไลค์เลยกระทืบยังไงเธอทำไม่เป็น กระทืบยังไงเธอไม่เห็นมีคนกดไลค์เลย จริงหนู บางทีพอเรามีประสบการณ์ชีวิตเราก็จะไม่โดนหลอก จริงๆเวลาสมมุติว่าเรามีประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยเราคิดเป็นเนี่ยเราทำงานเป็นเราคิดเป็นเราจะมองออกว่าคนนี้คือคนทำงานคนนี้คือคนพูดอย่างเดียวมันจะมองออก แล้วเราก็จะไม่โดนนักการเมืองมาหลอกเราไงมาเดินหลอกเรา เปิดนโยบายอะไรต่างๆหลอกเรา หลอกแล้วทำไม่ได้แม้แต่ 5% อย่างเงี้ยประสบการณ์ผ่านมาเราก็มองเห็นว่าคนนี้หลอกคนนี้ไม่หลอก เวลาดีเบตกันน่ะ คือดูรู้เลยเธอ ใครโง่ใครฉลาด ดูเราจะฝากชีวิตฝากอนาคตไปกับใครอ่ะบางทีดีเบตนี้ดูรู้เลยนะ ดูรู้จริงเธอ คือแล้วมันเหมือนเราอยู่ตรงการเล่นละครด้วย พอคนเล่นละครอยู่บนหน้าเวทีดีเบตแล้วมันมองออกว่านี่คือละครน่ะ ฉากหนึ่งอ่ะ เอ้ยอันนี้คือต่อสู้จริงอันนี้ ต่อสู้วิสัยทัศน์จริง แล้วก็ เทคนิคการต่อสู้เนี่ย <coughs> มันมองออกอะว่า คนนี้เป็นมวยคนนี้ไม่เป็นมวย เราดูรู้เลยอะ คนนี้คือมวยวัดฟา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 ดคนนี้คือมวยมีตั้งการ์ดมีรับมีต่อสู้ มีรับมีโยนมียิง มีจัดการ อะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้ว่าเธอ โธ่ นะเธอนะโรงเรียนรู้ชีวิตเยอะๆลูกเต้าใครเนี่ยไม่เคยออกให้ไปทำงานอะไปเลย ไปเลยไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็หัวเราะอย่างภาคภูมิใจว่าลูกกูทำงาน ไม่ใช่เขาถามว่า ลูกเธออยู่ไหนอ๋อนอนยังไม่ตื่น เมื่อคืนเล่นกีตาร์ดึก ซ้อมกีตาร์ดึกเมื่อคืนมัน อยู่กับเพื่อนดึกเล่นเกมดึกตื่นสายไม่มีความภูมิใจเลยมีแต่ความอัปยศอดสู ลูกไปไหนโอ้ยวันนี้มันไปทำงานก่อสร้างมันเป็นวันนี้มันไปยืนขายกาแฟ วันนี้มันไปล้างจานเนี่ยไปช่วยไปรับจ้างล้างจาน เธอรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ยคำพูดอะไรต่ออะไรพวกนี้มันเป็นคำพูดที่ทรงพลังที่มันหมายถึงคนกล้าที่จะพูด แล้วก็มันคือคนกล้าที่จะทำด้วยนะคนมันขี้ขลาดไม่กล้าไปล้างจานหรอกไม่กล้าไปเดินเสิร์ฟอาหารหรอกมันขี้ขลาด ไม่กล้าทำอายหน้าบาง ขี้ขลาดแล้วพอไม่มีเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยความคิดดีๆมันจะเหลือไหมคนไม่มีเงินอ่ะมันก็คิดอยากได้อยากนั่นอยากนี่เธอจริงๆอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วก็บางทีมันก็อาจจะคิดในเรื่องสิ่งผิดกฎหมายด้วยคนนอนเฉยๆอ่ะ แล้วเวลาโตขึ้นมานะเด็กที่นอนอยู่อ่ะไม่ทำงานอ่ะผู้ชายผู้หญิงไม่ทำงานเนี่ยให้เป็นเด็กเสิร์ฟก็ไม่เอาห่วงจนกระทั่ง ห่วงจนกระทั่งห่วงคนจะว่าห่วงจนกระทั่งเด็กคนนั้นน่ะ คือลูกนกที่อ้าปากคอยแม่เอาเหยื่อมาป้อนเท่านั้นโตขึ้นมาทำอะไรไม่เป็นเลย โตขึ้นมาอ้าปากรอถ้าไม่มีอาหารรอก็ร้องไห้ มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ มันไม่ค่อยทนแม่สมัยนี้ มันโดนพ่อแม่รังแกฉันไง พ่อแม่ไม่แนะนำลูกอ่ะไม่บอกลูกอ่ะ ไม่บอกลูกว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต้องค่อยๆบอก แล้ววิธีการบอกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนบ่น เด็กมันก็ไม่ฟัง บางคนบ่นบางคนด่าเด็กมันก็ไม่ฟัง บางคนตีมันก็ไม่ฟัง ต้องค่อยๆให้เหตุผลมันว่า ถ้าเรามีเงินเราจะมีแบบนี้ถ้าเราจะมีเงินเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะมีเงินความอดทนมันเป็นยังไง แล้วความอดทนมันได้อะไรค่อยๆบอกค่อยๆแทรก มันก็จะทำให้เด็กคนนั้นนะโตขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่ง เธอไม่เห็นเหรอสมัยก่อนน่ะพ่อแม่เนี่ยบังคับฉันให้ พ่อแม่บังคับให้ฉันขายซาลาเปาฉันก็ไม่เอาฉันอาย พ่อแม่ฉันทำอะไรฉันก็ไม่ค่อยทำพ่อแม่ฉันทำบัตรกีปีนขึ้นไปบนหลังคาฉันก็ทำด้วยความไม่อะไรแต่ในขณะที่ความไม่พอใจที่จะทำเนี่ย ความที่เราไม่พอใจที่จะทำเนี่ยนะ แต่นั่นน่ะมันคือสิ่งที่ ฝังอยู่ในตัวเราว่า ผลจากความขยัน มันได้อะไร จนกระทั่งทุกวันนี้เราก็กลายเป็นคนขยัน เห็นพ่อเห็นแม่เนี่ย ตื่นมาขยันนะมันเป็นตัวอย่างที่ดี เมียบางคนน่ะไม่ทำกับข้าวให้ผัวกินให้ลูกกินด้วยซ้ำไป ลูกอะมีสิทธิ์แค่อาบน้ำแต่งตัว อีแม่ก็ตื่นสายลูกก็ตื่นสาย อาบน้ำแต่งตัว พอไปถึงกลางทางก็แวะซื้อหมูปิ้งหมูย่างให้ลูกกิน เข้าโรงเรียน พอเสร็จปุ๊บเด็กมันก็โตขึ้นมาโดยพฤติกรรมของพ่อแม่แบบนั้นน่ะที่ไม่ได้ตื่นตีสามตีสี่ลุกขึ้นมาเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารให้ลูกให้ผัว กินด้วยความรู้สึกว่าข้าวมื้อนั้นน่ะมันมีความรักความห่วงใย มันมีความใส่ใจแล้วก็มันมีคำว่าฉันรักเธออยู่ ในกับข้าวในกับข้าวมื้อนั้นไม่มีเลยอ่ะ มันก็มีแต่มันก็ไปกินหมูย่างหน้าบ้านและไอ้ความรักที่อยู่ในมื้อข้าวมันก็ไม่มีเลย มันคือความผูกพันมันคือสายใยอ่ะ เมียใครเป็นอย่างนั้นมั่ง ก็ต้องเลิกทำถ้าเป็นอย่างนั้น <coughs> ต้องเริ่มต้นใหม่ มันคือการใส่ใจ ในการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ดีๆไว้ ลงในพื้นดิน รดน้ำพรวนดินแล้วก็เฝ้าดูเขาเจริญเติบโตงอกเงยขึ้นมาไม่ใช่ทิ้งขว้าง รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เมล็ดพันธุ์ที่มันจะโตขึ้นมาด้วย ความเป็นคนดี ถูกไหม ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมันก็ ไม่ใช่ว่าเรามีลูกมันเหมือนโยนเมล็ดพันธุ์ทิ้งไปในดินมึงจะขึ้นตรงไหนก็เรื่องของมึง มึงจะกระจัดกระจายตรงไหนมันก็เรื่องของมึงพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเมล็ดพันธุ์นั้นมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในที่ในทางในร่องที่มันควรจะอยู่ ใช่ไหมล่ะ บางทีต้องใส่ใจต้องวางแผนด้วย อ๋อหั่นบรอกโคลี ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะเธอบรอกโคลีอ่ะ หั่นชิ้นธรรมดาธรรมดาพอ เพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยมันจะมีความเหม็นเขียวนิดๆแล้วความแข็งแข็งกรอบๆหั่นชิ้นใหญ่บางทีไม่อยากเคี้ยว เด็กๆมันจะเป็นอย่างนี้เธอ หั่นชิ้นเล็กหน่อยใส่หมูมากหน่อย ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง ซอสปรุงรสผงนัวแล้วก็เอาน้อยๆหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ หั่นให้ลูกกินแบบนี้เธอกินปลาย่างบ้าง <coughs> เด็กบางคนไม่กินปลาเลยอ่ะ กินปลาบ้างเธอเอาปลาทูมาทอดทำเมนูขยำข้าวให้ลูกกินมั่ง แล้วก็ ให้เด็กมันรู้จักความหลากหลาย บางทีมันไม่รู้จักความหลากหลายเด็กบางคนน่ะไม่รู้มันไม่ได้เธอต้องรู้จักความหลากหลาย <coughs> ต้องมีมุมที่พาไปทำบุญ พาไปให้ทาน พาไปดูปลาพาไปเล่นของเล่น พาไปดูอะไรต่ออะไรที่มันมีหลากหลายถ้าเราอยากให้ลูกเราฉลาดนะไม่ใช่มีมุมเดียวนั่งอยู่ในบ้านกดเกม แล้วพอเสร็จปุ๊บพอโตขึ้นมามันก็ไม่มีอะไร มันก็เป็นโลกแห่งจินตนาการ เล่นเกมอ่ะ แล้วก็โลกแห่งจินตนาการว่ากูจะต้องแบบนี้กูจะต้องแบบนั้นกูจะต้องแบบนั้นแบบนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันจะต้องเผชิญความจริงบนโลกใบนี้มันเผชิญไม่ได้เพราะมันเด็กๆมันไม่มีการเผชิญความจริง นั่งเล่นเกมท่าเดียวจนกระทั่งรูปร่างโครงสร้างของรูปร่างเสียหายพังไปหมดแล้วบางคนตาแบบถั่วตั้งแต่เด็ก ตาสั้นตั้งแต่เด็กๆ ไม่กินอันนั้นก็ไม่กินผักก็ไม่กินถั่วก็ไม่กิน จะกินนู่นอะไรนู่นนะของทอดของไก่ทอดจะกินอะไรต่ออะไรอย่างนั้นเพราะมันไม่เคยโดนฝึกมาไง เนาะต้องระวังนะการเลี้ยงลูกเนี่ยอยากให้ลูกโตขึ้นมาประหยัดเราก็ต้องสอนให้ลูกเราเห็นค่าจริงๆไปโรงเรียน5 บาทใช่ไหม กิน3 บาทพอนะลูก2 บาทเนี่ยเก็บหยอดออมสินไว้2 บาทหยอดออมสินไว้ เหมือนฉันทุบออมสินใช่ไหมฉันใส่ออมสินมา7 ปีนะ ตอนนั้นน่ะ แล้วก็ทุบทำคอนเทนต์บางคนบอกอวดรวย ไม่ได้อวดรวยคนที่คิดแบบกับฉันว่าอวดรวยเนี่ยคือคนที่มีความคิดที่ เลวร้ายมากเลย คือเป็นคนมองโลก สกปรก ฉันพูดตลอดว่าฉันใส่ออมสิน ใส่มันไปเรื่อยๆ7 ปีแล้วมาทุบ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าการหยอดการออมเงินเนี่ยหยอดออมสินออมเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีการเก็บเงินก็ทุบออมสินแล้วก็นับ ได้มา500,000 กว่า 500,000 กว่าบาทจำได้ว่า7 ปี มีเงินก็ใส่เข้าไปวันนี้อยากไปกินนอกบ้าน สมมุติอยากไปกินนอกบ้านใช่ไหมต้องจ่าย700ใช่ไหม400เพราะวันนี้ไม่ไป400เอาใส่ออมสิน300อีก100นึงทำกับข้าวกินผัดข้าวผัดกินอะไรเงี้ยเราก็ใส่ออมสินใส่มา7 ปี ได้เงินมา500,000 กว่า ทุบให้เห็น คนจะบอกว่าอวดรวยไม่ได้อวดรวยเธอคนมองแบบนั้นคือคนที่มีจิตใจที่ย่ำแย่มากว่ามองการใส่ออมสินเป็นการอวดรวยไม่ใช่ถ้าอวดรวยนะฉันแบรนด์เนมฉันโชว์รถฉันแล้ว ฉันโชว์อะไรต่ออะไรฉันแล้ว มันมีคนว่าฉันแต่ว่าฉันก็ไม่อะไรนะ ฉันก็ไม่อะไร ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในโคลนในตมแบบนั้นนะไม่ออกไปแก้ตัว รอดูซีรีส์ แนวตั้งนะครับโอ้ยังไม่มีใครชวนเล่นเลยเนี่ย แต่ซีรีส์แนวตั้งเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มันต้องโกยอีกไม่เกิน5 ปีมันก็จะดาวลงมา ไม่เกิน5 ปีละครจะกลับมา อีกไม่เกิน5 ปีละครจะกลับมา ฟังฉันนะ5 ปี เพิ่งถ่ายมาเองไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ซีรีส์แนวตั้งเธอ ที่ถ่ายมาไม่ใช่ซีรีส์แนวตั้ง ที่ถ่ายมาเป็นซีรีส์ที่เป็นความลับอยู่พูดไม่ได้ เป็นซีรีส์ใหญ่ค่ะ เขาว่าแม่รวยแม่ก็รับอ๋อรับอยู่แล้วเธอ ก็จริงๆชีวิตก็รวยด้วย เพราะเก็บเงินมาตั้งแต่เด็กๆ เก็บเงินเก็บทองตั้งแต่เด็กๆ ไม่เคยขี้เกียจการเก็บเงิน ไม่เคยคิดว่าการประหยัดเป็นความทรมานก็ไม่คิดอย่างนั้นไง คิดว่าความประหยัดอะคืออนาคตที่ดีไม่เคยคิดว่า จะเจ็บปวดเพราะความประหยัดหรือว่าความประหยัดเป็นความ ปมด้อยอะไรเงี้ยไม่เคยคิดเลยคิดแต่ว่า เราประหยัดเราเก็บหอมรอมริบไว้พอแก่ตัวมาหรือโตขึ้นมาเราจะได้มีบ้าน เราจะได้มีเงินเก็บไว้กินตอนแก่ไม่ต้องไปรอพึ่งใคร ไม่ต้องไปรอพึ่งลูกหลาน จริงๆแก่ตัวมามีบ้านอยู่หลังหนึ่งไม่ต้องรอพึ่งลูกพึ่งหลานไม่ต้องรอใครใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปแบมือของเงินคน เราก็จะได้มีกินอย่างทรนงลูกหลานไม่ดูก็ปล่อยมึง อยากมาดูก็ ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องสนใจไม่เคยสนใจ แล้วมันก็เป็นชีวิตที่ถูกต้องเลยนะการเก็บเงินวิธีการเก็บเงินของฉันนะ ฉันว่าถูกต้องนะ บางทีเราอยากกิน ผลไม้อะไรสักลูกหนึ่งอะ เราจะไปรีบกินตอนมันยังไม่โตก็ไม่ได้ ค่อยๆอดออมไป จนผลไม้ลูกนั้นอะมันสุกมันแก่จริงๆแล้วมันหวานแล้วเราถึงกิน ก็เหมือนชีวิตคนอะแก่ตัวมาก็ อดออมไปอดเปรี้ยวไว้กินหวานคำพูดความโบราณที่เขาบอกกันอะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานมันก็เป็นเรื่องจริงที่อยู่คู่สังคมไทยอย่างทรนงด้วยนะ บางคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก บางคนก็อยากจะทำอะไรก็ทำ มีตังอยู่1,000กินมาเลย900 800ไปเดินเลย ไปเดินชิลเลย ชิลแบบนั้นน่ะพอมันหมดตัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมานอนชิลบนเตียงตอนติดเตียงเนี่ยตอนวีลแชร์เนี่ย มึงไม่มีเงินแล้วนะ นั่งวีลแชร์ไม่มีเงินแล้วนะเพราะมึงใช้เงินไปก่อน จะ slow life อ่ะตอนมึงติดเตียงอะ slow life แน่นอนยกแขนยกขาไม่ขึ้นแน่นอนเวลานั้นค่อย slow life เวลานี้หาเงินก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นชีวิตมันจะกลายเป็นชีวิตที่ไม่ดี กลายเป็นชีวิตที่ เปื้อนฝุ่น คลุกฝุ่นอยู่ตลอดเวลา จริงไหมเธอ ฉันเห็นคนมาเยอะมากๆเลยนะเธอ เห็นคนมาเยอะมากในชีวิตอ่ะ ฉันยังไม่เคยเห็นคนเวอร์เนี่ย พอมาอยู่ ในอายุที่มันกลางคนแล้วสบายอ่ะ แทบไม่มีเลยเธอ พอมากลางคนเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเวอร์เวอร์ตอนหนุ่มตอนสาวอ่ะ จะต้องไปมหาลัยต้องแบรนด์เนมต้องแต่งตัวต้องแบรนด์เนมต้อง contact เนี่ย มึงรู้ไหมตอนเนี้ย กูยังไม่เคยเจอใครลำบากสบายแม้แต่คนยังมีแต่ลำบากหมดเลย ก็ ผ่านคนมาเยอะมากอ่ะ ผ่านคนที่มีโอกาสทางสังคมมีโอกาสทางการทำงานหาเงินอ่ะผ่านมาเยอะมากแล้วคนพวกนี้เขาไม่รู้ถึงความแก่ จริงๆผู้ชายผู้หญิงหลายคนที่ผ่านๆมาบางคนน่ะ ไม่นึกถึงว่าตอนแก่หาเงินไม่ได้อะคิดว่า ไม่มีสติ สังคมหล่อหลอมให้โง่ ไปอยู่กับสังคมแล้วบางคนหมดตัวกับสังคมบางคนก็คือเข้าไปอยู่แล้วก็โง่ โง่จริงนะเธอบางคนน่ะ แต่งตัวจนมีความรู้สึกว่า มึงโง่อ่ะมึงจะแต่งตัวอะไรอ่ะ สภาวะแบบนี้เขาไม่แต่งตัวกันมึงก็ยังแต่งอยู่ เพราะมึงโง่โง่ไปกับบ่วงของสังคมที่มันหล่อหลอมให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะทำแล้วคือฉลาด บางคนออกสังคมเพื่องาน พูดจริงๆนะถ้าเราเป็นคนเก่งเนี่ย เราเป็นคนเก่งเราทำงานเก่งอ่ะไม่ต้องออกสังคมหรอกมันจะวิ่งมาเอง หาโอกาสหาแสงให้ตัวเองมันจะวิ่งมาเอง ไม่ต้องไปอวดออกสังคมเพื่องานบางคนเขาก็แย้งฉันนะ คือบางคนไปออกสังคมเพื่องานทุกคนคิดอย่างนั้นหมดมันก็กลายเป็น เสือหิวฝูงหนึ่งมาอยู่ด้วยกันสักวันมันก็กินกันเองกัดกันเองกินกันเอง ไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องออกสังคมเพื่องาน แล้วแต่นะเธอ คือการออกสังคมมันก็มีวิธีการออกสังคมหลายแบบเช่น การออกสังคมเพื่อ มันงานจริงๆอ่ะกับการออกสังคมไปตอแหล ออกไปแต่งตัวออกไปนั่นไปนี่อ่ะมันมีอยู่สองสังคม อย่างเมื่อวานฉันไปทำงานมาฉันออกสังคมไหมฉันก็ออกสังคมนะเมื่อวาน เจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องที่งานประกวด สังคมของฉันเมื่อวานนี้ก็คือไปวัดห้วยจระเข้ เจอใครก็กระดีกระดาคุยกันเฮ้ยเธอเป็นยังไงนั่งคุยคิดถึงเธอนะนั่นคือสังคมสังคมหนึ่งที่เราไม่ต้องใช้เงิน บางสังคมต้องใช้เงินบางคนบอกแต่งตัวให้คนยอมรับ เขายอมรับการแต่งตัวของมึงแต่เขาไม่ได้ยอมรับตัวมึงก็เยอะแยะมากมายที่หลายคนเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นแล้วเนี่ย โดนถีบออกมาจากสังคมหรือว่าหมดตัวแล้วก็รับไม่ไหวกับสังคมนั้นแล้วก็ออกมามันก็เยอะ เชื่อแม่อนาคตไม่ลำบาก ก็อย่างน้อยๆสุดอะเราจะได้มีเงินไว้กินตอนแก่ไง เพราะคนไม่แก่เขาไม่รู้ฟิลฉันนะ คนแก่ก็รู้คนแก่ทุกคนบางคนเขาก็รู้แต่เขาไม่ได้มานั่งพูดแบบนี้อ่ะ ฉันก็อยากตอบแทนทุกคนนะที่อุดหนุนจุนเจือเครื่องสำอางอาหารเสริมฉันมาตลอด30 ปีทุกวันนี้ยังอุดหนุนฉันอยู่มากเลยดูหนังดูละคร ดูเกมโชว์อะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย ที่อุดหนุนก็จุนเจือกันมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ดอกไม้ให้หัวใจอ่ะบางทีการทำกับข้าวให้ดูการมานั่งพูดคุยเป็นเพื่อนการตั้งให้สติการ คุยเรื่องการใช้ชีวิตเก็บหอมรอมริบอ่ะ ฉันเชื่อว่าไลฟ์ฉันเป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์ ฉันไม่ใช่ไลฟ์ มาไลฟ์แต่ว่าไลฟ์สาระไม่ใช่ ต้องมีประโยชน์ กับทุกคนต้องมีสติต้องมีประโยชน์ แฟนแม่เลิกกันหรือยัง โอ้ย อ๋อคีมาถึงแล้วใช้เลยค่ะ ถ้าฉันจะรักใครสักคบใครสักคนหนึ่งฉันจะคิดจะคบยาวนะฉันไม่ใช่มาฉาบฉวย อ่ะถามมาอย่างนี้ก็จะตอบให้ว่า ฉันอยู่กับแฟนฉันมา15 ปีแล้ว เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็มารับมาเจอกัน บางทีมันไม่ต้องติดกันตลอดเวลาเธอไม่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ต้องออกทีวีไม่ต้องถ่ายรูปด้วยอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันก็คือความรักที่สัมผัสได้ด้วยใจไม่ใช่เป็นกายภาพภายนอกที่จะต้องแสดงออกว่ารักกันอยู่ด้วยกันสุดท้ายบางคนบางคู่แสดงออกแบบนั้นน่ะ ก็เลิกกันก็เยอะ ถูกไหม และพูดจริงๆตามมารยาทก็ไม่ ควรถามแบบนี้ เพราะว่าคำตอบอะ ถ้าบอกว่าเลิกกันอะมันดีไหมมันก็ไม่ดีแต่ฉันก็ไม่ได้เลิกนี่อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวก็จะเจอกัน เจอกันก็ไม่ได้ต้องบอกใครไงความรักบางทีมันก็ เป็นความอบอุ่นสำหรับเราสองคน เราไม่ได้ไปรักกับใครทั้งสามคนเรารักกันสองคนแล้วก็คุยกันสองคนนานๆก็ จะออกสื่อด้วยกันสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย หรือไม่ออกสื่อก็ไม่เป็นไรเราก็จับมือกันอยู่ เขาไม่ถามกันหรอกตามมารยาทเธอ แล้วเธอกับฉันน่ะไม่ใช่เพื่อนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาก็จะถามในที่ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะแบบนี้ นั่นมันแสดงว่าเธออยากรู้ แล้วความหมายของคำว่าอยากรู้อะ มันมีหลายเลเวล มันมีหลายเลเวล ถ้าเกิดสมมุติว่าเลเวลธรรมดาธรรมดาก็อยากฟังเรื่องชาวบ้าน ถ้าเลเวลที่ ถ้าเลเวลอีกเลเวลหนึ่งก็คือ คำว่าเสือกแล้วนอนไม่หลับถ้าไม่รู้ เธอดูสิไม่มีใครเขาถามฉันแบบนี้หรอกเธอ เนี่ยมันชินไง แล้วรู้เลยว่าเพจ คนที่เธอไปตามมันจะต้องเป็นคนที่ รักรักเลิกเลิก ฉันเดาได้เลยว่าเธอจะต้องเป็นคนที่อ่านอักษรย่อ คนนั้นเลิกกับคนนี้คนนี้เลิกกับคนนั้น แล้วฉันจะพูดให้ฟังนะว่าบนโลกของความจริงเนี่ย บนโลกของโซเชียลเนี่ย บางเรื่องไม่มีความจริง บางเรื่องเป็นคอนเทนต์ทั้งหมดเลย นี่คือเรื่องจริงนะ บางเรื่องเป็นเรื่องของคอนเทนต์ทำอะไรออกมาเป็นคอนเทนต์เขียนคิ้วแต่งหน้าแต่งตาออกมา ความจริงแทบไม่มี แม้กระทั่งรูป แม้กระทั่งสถานที่นั่ง จัดไฟใส่ขนตาปลอม ใส่แต่งตัวใส่เจลหวีผมมานั่งเท่นั่งหล่อ บางทีมันอาจจะไม่มีความจริงอะไรกันเลยก็ได้ <coughs> เนาะถ้าเกิดสมมุติว่า อย่างเงี้ย บอกบุญสกินแคร์รีเทิร์นค่ะครีมปลาดาวค่ะ <coughs> เป็นรีเทิร์นเป็นครีมปลาดาวที่ใช้อยู่นะคะ ที่ขายอยู่ด้วย แม่ผ่านมาเยอะหนู ผ่านมาเยอะจนรู้ว่า อันนี้คือขี้ไม่ควรแตะต้อง ผ่านมาเยอะว่าแสงสว่างที่เราคิดว่ามันคือแสงสว่างบางทีไปอยู่ใกล้ๆมันอาจจะร้อนก็ได้ ใช่ไหม มองมุมอะมองทุกโลก ทุกโลกทุกมุม มอง360องศา แล้วก็เลือกที่จะไปยืนอยู่ในจุดไหน ยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำยืน